ตั้งกล้องไหน ตอนนี้ผมสร้างเล้าหมูนะฮะทุกคน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะฮะทุกคน ตอนนี้ก็เหลือแค่เทพื้นนะฮะทุกคนนะ เหลือแค่เทพื้นนะครับผมก็ไม่ไหวแล้วนะฮะ เดี๋ยวผมจะมาทำต่อพรุ่งนี้นะฮะทุกคนนะ ดูนะฮะทุกคนเหลือแค่เทพื้นนะฮะ อันนี้เป็นเล้าหมูนะฮะทุกคนเล้าหมูผมเลี้ยงหมู อาชีพเสริมนะฮะทุกคนอาชีพส่วนตัวนะฮะ ธุรกิจส่วนตัวอาชีพเสริมนะครับ ผมก็เลี้ยงหมูสองตัวนะฮะทุกคน นี่นะฮะผมสร้างเล้าหมูวันนี้ทั้งวันนะฮะทุกคน ทั้งวันเลย ตอนนี้เหลือแค่เทพื้นนะครับผมก็ไม่ไหวผมก็เลยจะทำต่อพรุ่งนี้นะฮะ มาดูลูกหมูของผมนะฮะทุกคน เป็นหมูหมูหลุงนะฮะทุกคน หมูหลุงนะฮะสองตัวเดี๋ยวมาสีขาวหนึ่งตัวสีแดงหนึ่งตัวนะครับ อืม นี่นะฮะทุกคนสีขาวหนึ่งตัว สีขาวตัวนี้ก็เป็นตัวเมียนะฮะทุกคน ตัวนี้ก็เป็นสีแดงตัวผู้นะฮะทุกคน ตัวผู้หนึ่งตัวตัวเมียหนึ่งตัวนะฮะ หมูหลุงนะฮะทุกคนนะ หมูหลุงพาผงโรยนะฮะ มาต่อวันที่สองนะครับวันนี้ก็เป็นวันที่สองแล้วนะฮะทุกคน นี่นะครับผม ผสมปูนผสมทรายนะฮะผมกำลังจะขงให้มัน เท่าเทียงกันนะฮะนี่ก็จะเทพื้นต่อนะฮะทุกคนวันนี้ก็เป็นวันที่สองนะฮะ ดูว่าจะเสร็จหรือเปล่านะฮะเดี๋ยวมาดูกันนะฮะทุกคน วันนี้ผสมเป็นเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะตักไปเทใส่แล้วนะครับทุกคน ตอนนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะฮะทุกคนนะ ฝีมือ SaTho Karen นะฮะทุกคน ดูนะฮะ ฝีมือ SaTho Karen นะฮะ ทั้งหมดนี่ก็รวมมูลค่านะฮะทุกคน งบประมาณที่ผมสร้างอยู่ตอนนี้ก็หมดไปประมาณ หนึ่งหกร้อยหกร้อยยี่สิบบาทนะฮะอิฐบล็อกนี่ หกสิบสองก้อนนะฮะที่ผมเกาะอยู่ตอนนี้นะครับไม่รวมกับตรงนี้นะฮะหกสิบสองก้อนก็หกร้อยยี่สิบบาทนะฮะ แล้วก็ปูนสองถุงนะฮะ บัวแดงบัวแดงถุงหนึ่งสิบห้าโลหนึ่งถุง เสือซูเปอร์สีเขียวนะฮะสี่สิบโลอีกหนึ่งถุงนะฮะรวมทั้งหมดสองถุงนะฮะสองถุงนี่ก็หมดไปประมาณ สองสามร้อยสามร้อยนะฮะทุกคน นี่นะฮะหกร้อยเจ็ดร้อยแปดร้อยนะฮะเก้าร้อยบาทเท่านั้นนะฮะทุกคน รวมมูลค่าประมาณเก้าร้อยบาทเท่านั้นนะฮะคือเราทำด้วยตัวเองนะฮะทุกคนกระเบื้องนี่ก็เป็นกระเบื้องเก่าที่บ้านพี่สาวผมนะฮะที่ผมรื้อ แล้วก็กระเบื้องกระเบื้องเหลือนะฮะทุกคนขออภัยนะฮะกระเบื้องเหลือผมก็เลยมาสร้างเล้าหมูนะฮะทุกคน ตรงนี้ผมคิดว่าจะสร้าง โรงเรือหินนางฟ้าตรงนี้นะฮะยาวเลยนะฮะทุกคน นี่นะฮะใครที่ชอบคลิปสำหรับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะทำคลิปต่อไปนะฮะก็ขอฝากติดตามให้ผมด้วยนะฮะขอบคุณทุกคนนะฮะที่เข้ามารับชมขอบคุณครับ